ก็ขอสวัสดีครับ อยู่กับผมนายหกล้อฮิโน่เขียวครับ เอ้า Komatsu Pc70 ของเรา หลังจากซ่อมตัวเดินเสร็จก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ มาลุยงานต่อเลยครับ เสียเวลาไปตั้งสองวันแล้วเนาะ ก็ตอนแรกว่าจะเก็บงานเนาะ ไปมาไปมาไม่ได้เก็บงานแล้วครับ งานเพิ่มขึ้นเยอะเลย งานงอกครับงานงอก ต้องเอาให้หมดดินนี่แหละครับ งานเพิ่มขึ้นไปมาเจ็ดแปดสิบเกือบร้อยเที่ยวแล้วครับ วันนี้ต้องวิ่ง รถดำ เออ รถดำ <laughs> ขออภัยครับ หกล้อดำเราก็ยังวิ่งอยู่สี่คันเช่นเคยครับ อืม ฟื้นคืนชีพแล้วครับ Pc70 อ่ะ ถอยไกลครับ ถอยไกล เมื่อกี้ก็ส่งซิกให้เสียเกมจอดกินข้าวกันครับ ข้าวเช้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงกว่าแล้วครับ โอ้ สับสามไปแล้ววะนั่น เอา ไอ้บักเอิร์ธครับ บักเอิร์ธ ดัมซิ่งครับ ถอยมาแล้ว จะถอยมาได้หรือเปล่า ถอยไกลครับ ถอยไกล เหมือนเดิม จากป่ายางมานี่ก็เป็น เกือบร้อยเมตรเนาะ ลองปล่อยให้เขาถอยดู ก็ครั้งแรกที่เขาถอย ถอยครับ ส่วนมากจะผมจะขับถอยลงมาให้ เขาขับออกไปเอง อ้าว ได้นี่หว่า <laughs> พัฒนาฝีมือไปเรื่อยครับ วันวันหนึ่งก็ต้องให้จับสักสองสามรอบ วิ่งขึ้นถนนใหญ่ไปก็อันตราย รถเยอะ แถม ประสบการณ์ยังไม่มี ใบขับขี่ก็ไม่มี ก็เอาประสบการณ์ไปก่อนเนาะ จะสอนเขาแบบนี้แหละครับ อืม ได้ครับได้ โอ้ สมองไวอยู่ครับ เด็กน้อยเนาะ อะไร ตัวเดินของ Pc70 ก็ไม่ได้ไปสั่งมาจากศูนย์ครับ เพราะว่าแปลงเอาก่อน เท่าแก่ไปซื้อไอ ตัวเฟืองไอ้นั่นอะเฟือง แกน แกนเฟือง ขับเคลื่อนล้อหน้าของ คูโบต้าน่ะ เอามาใส่ก่อน เอามาตัดแล้วก็ต่อใส่แทนทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวเมียก็ ตัดต่อกลึงเอาให้ร้านกลึง ทำให้ เพราะว่ายกตัวเดินไปทั้งลูกเลยครับให้ช่าง ถอดประกอบให้แล้วก็เอามาใส่คืน ใส่คืนก็ทีมงานมาใส่เองครับ ไม่งั้นก็ไม่ได้ใช้ครับ ถ้าสั่งมาจากนอกเอ้ยสั่งมาจากศูนย์เนาะ ศูนย์ก็ต้องสั่งมาจากญี่ปุ่นอีกใช้เวลาเดินทางมาเป็นแรมเดือน ก็แก่เลยต้องแปลงเอางานก็เร่ง คอยดูครับ ใช้อีกได้นานเท่าไหร่มันจะเป็นมันจะขาดอีก เพราะว่ารอบนี้ ไม่น่าจะ สึกเนาะ ไม่น่าจะรูดเพราะว่าตรงรอยต่อมันนั่นแหละกลัวจะขาดตรงนั้นแหละครับ เพราะว่าเป็นรอยต่อรอยเชื่อมเนาะ ก็พยายามอย่าบิดตัว ฝั่งทางที่มันเป็นเนาะ อาจารย์กบเข้าใจอยู่ครับ ก็เดินก็ต้องเดินให้เสมอเสมอ อ่ะ เสียเกอร์ครับขับ รถน้ำมันรอจะเติมน้ำมันให้แมคโครแล้วครับ แต่ตักดินใส่รถดำก่อน สมมุติว่าถ้าใช้จบฤดูกาลนี้ก็โอเคครับ เพราะว่าเป็นของแปลงเนาะ ก็ใช้ได้จากสองสามเดือนก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่านานอยู่ ลงทุนแค่หลักพันเนาะครับแปลงแต่ว่าถ้าสั่งมาใหม่ก็หลักหมื่นนู่นแหละครับ เฉพาะแกนตัวเดียว แปดพัน ครับตัวผู้ตัวเมียอีก แปดพัน สรุปแล้วก็หมื่นหก ถ้าทั้งสองทั้งสอง ข้างเลยก็ สองหมื่นสอง โอ้ยสามหมื่นสอง <laughs> เสียครั้งหนึ่งแพงครับ อะไร Komatsu Pc70 ของเรา เห็นตัวแก่ว่าเฉพาะตัวเดินประมาณสามแสนครับตัวเดินข้างเดียว ข้างละสามสามแสน ไปแล้วครับบอกเอิร์ธบอกเอิร์ธ อ๋อ โอ้สับสองไปเลยครับ บอกเอิร์ธดัมซิ่ง <laughs> อ่ะรอบต่อไปก็เสียแจ็คครับ ต้องอาศัยร่มไม้นี่แหละครับ โอ้แดดร้อน ตอนเช้าเช้าแดดร้อนมากเลยครับ แดดเปรี้ยงปร้างเลย ชูมือรอครับเสียแจ็คถอยมาไกล วันนี้ก็จัดเต็มทั้งวันครับจานกบ ต้องเร่งงาน ตีๆไปแล้วงานประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเที่ยวนู่นแหละครับรถวิ่งสี่คัน ต้องเร่งเอาให้เสร็จวันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า เพราะว่าวิ่งไกลเนาะรถก็น้อย ต้องรีบย้ายไปสายแปดอีกครับงานสายแปดก็เร่งอีกประมาณร้อยห้าสิบเที่ยวถึงสองร้อยเที่ยวนู่นแหละครับ ไม่ใช่เร่งแบบไหนครับไอ้นายหน้าครับโทรเร่ง <laughs> ให้รีบไปให้รีบย้ายไป เนาะนายหน้าเยอะครับทีมงานชาติเจริญทรัพย์ ไม่เอาทีมงานอื่นครับในหน้านี้ครับรอแต่ทีมงาน ดาบชัยหรือว่าทีมงานชาติเจริญทรัพย์ เพราะว่าทีมงานนี้ใส่ดินเยอะเห็นในหน้าว่า ไปวิ่งตรงไหนเขาก็ถามหาแต่ทีมงาน เมื่อไหร่ทีมงานดาบชัยหรือว่าทีมงานชาติเจริญทรัพย์จะมา พอถามไปถามมา ถึงรายละเอียดก็บอกว่าทีมงานดาบชัยใส่ดินเยอะครับเขาก็รอ แล้วเฒ่าแก่ก็พูดเป็นกันเองด้วยครับ เพราะว่าชาวบ้านทุกวันดูความแตกต่างของการใส่ดินแต่ละทีมงาน ทีมงานไหนใส่ดินเยอะก็ได้งานเยอะไป ไม่หวงดินครับไม่หวงดิน เจ้าของดินก็ไม่หวงครับตักเที่ยวละสิบบาท ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย เที่ยวละสิบบาท เป็นการซื้อดินครับเฒ่าแก่ซื้อดินเจ้าของที่ อาจารย์กบก็ไปอีกสิบบาทเที่ยวหนึ่ง ค่าตักเท่าแก่ก็ไม่เอาแพงครับ คิดค่าตักเก้าสิบบาทครับ หักให้อาจารย์กบไปเหลือแปดสิบบาท แต่ว่าซื้อดิน ก็คือรถดำครับซื้อ เพราะว่าเท่าแก่เอาค่าตักเก้าสิบบาทแล้วเนาะ ก็ตีไปเลยครับหัก หักไปร้อยหนึ่งแล้วเนาะค่าดิน ค่าดินค่าตัก แล้วก็ ค่าคนขับไปอาจารย์กบขับไปสิบบาทเป็นร้อยหนึ่ง แล้วหักค่าในหน้าไปอีกยี่สิบบาท ก็เป็นร้อยยี่สิบแล้วเนาะ ถ้าขายดินได้ ร้อยยี่สิบบาท รถดำก็เอ้ยสองร้อยยี่สิบบาทเนาะต่อเที่ยวรถดำก็เหลือร้อยหนึ่ง ถ้าขายสองร้อยห้าสิบ รถดำก็เหลือสเหลือร้อยสามสิบ ประมาณนี้แหละครับถ้าซื้อดิน ถ้าไม่ซื้อดินรถดำก็เหลือถ้าขายสองห้ารถดำก็เหลือร้อยสี่สิบบาท ถ้าตรงไหนไม่ซื้อดินนะครับ บางที่ก็เจ้าของบ่อก็ให้ตักดินฟรี เราก็เหลือเพิ่มขึ้นมาอีกสิบบาท ก็ส่วนมากจะซื้อดิน ทุกบ่อแหละครับซื้อเจ้าของที่ เอา <laughs> เสียแจ็คครับเสียแจ็คดัมซิ่ง ทีมงานชาติเจริญทรัพย์กินข้าวเก้าโมงเช้าครับ ข้าวเช้า โอ้กินสายเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยว Pc70 ของเราเติมน้ำมันก่อนครับ เดี๋ยวให้ดูบ่อ นี่ครับบ่อสามไร่ครับยังอยู่กับบ่อสามไร่ยังไม่ไปไหนเลย เพราะว่ารถ แมคโครเราเสียก่อนเนาะตัวเดินพังก็เลยต้องนอนอยู่นี่ประมาณ ห้าวันห้าคืนแล้วครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลย นี่แหละครับ ก็เปิดน้ำออกจาก สระลูกนี้แหละไป ฝั่งนู้น จะขุดเป็นลูกเดียวกัน ตัดเป็นลูกเดียวกันไปเลยสระลูกเล็กกับลูกใหญ่ จะตัดเป็นรูปตัว L L กับกับหัวกับหางมั้งนี่ <laughs> ไปมามาสระลูกนี้ใหญ่มากเลยครับ สามไร่เกือบสี่ไร่นู่น ก็เมื่อวานก็เสียเกมก็ลงหวานแหได้ปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่งประมาณเกือบสองโล รออะไร Pc70 เท่าแกเอามาส่ง ประกอบกันเมื่อวานก็ วิ่งงานได้สองสามเที่ยวก็ค่ำแล้วครับ วันนี้ก็มาลุยต่อตั้งแต่เช้าเลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ สวัสดีครับ